สวัสดีค่ะ โอ้ย ดูท่าฝนจะตกฟ้ามืดมาเลย วันนี้ก็ตอนแรกๆนึกว่าอากาศมันจะดีนะคะ ก็มีแดดแล้วก็เลยเดินออกมา เดินเล่นข้างนอก แล้วก็มาดูธรรมชาติ ท้องฟ้าสวยงามมากเลย ดูก็จะเป็นสีฟ้านะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะพูดถึงคำว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง อืม เราก็รู้ในสิ่งที่เรารู้ ตัวพี่ต้นไม้เองก็เหมือนกัน พี่ต้นไม้ก็รู้แค่สิ่งที่พี่ต้นไม้อยากจะรู้ บาง บางเรื่องบางอย่างพี่ต้นไม้ก็ไม่รู้เลยนะ อืม และอีกอย่างนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ อืม ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ย เราก็เรียนรู้สิ่งนั้น อืม ทุกวันนี้นะ ความรู้อยู่ในมือของเรา เราไม่ต้องออกไปหาความรู้ที่ไหนก็ได้ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคอมขึ้นมา อยากรู้เรื่องอะไร เรื่องอาหาร เรื่องสุขภาพ ทำอย่างไรให้ อ่า มีสุขภาพดี ทำอย่างไรจะทำให้เราสามารถทำอะไรออกมาได้ดี พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะทำกับข้าวให้อร่อยอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปดูเลยนะคะว่าสูตรทำ ยำทะเลเนี่ยมันทำยังไง เข้าไปหาดูไป search ดูใน Google ใน YouTube นะคะ จริงๆแล้วตัวพี่พี่ต้นไม้เองแต่ก่อนพี่ต้นไม้ก็ทำกับข้าวไม่เก่งนะ แต่ตอนนี้นะพี่ต้นไม้ทำกับข้าวเก่งมากเลย เนี่ยแต่ทำทำเก่งนะ แต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหม ก็ลองให้ตัวเองกินดูทำเสร็จ พี่ต้นไม้ก็ลองกินดู พี่ต้นไม้ก็บอกกับตัวเองว่ามันอร่อย เออ จริงๆแล้วให้กำลังใจตัวเองไง ถ้าครั้งแรกนะ ถ้าเราทำไม่อร่อย ครั้งต่อไปแล้วก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งไหนก็ตามถ้าเราทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ มันจะออกมาได้ดี ทดลองทำดูนะคะ อืม และทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ แต่พี่ต้นไม้ไม่ได้หมายถึงไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ชอบ ก็ทดลองดู แต่จริงๆแล้วพี่ต้นไม้เชื่อเลยว่า คนเรา จะไม่อยากทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ อืม แต่การที่เราลองทำอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆดู บางทีมันอาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เจอหนทางที่แท้จริงของเราก็ได้นะคะ อย่างเช่น ทุกๆวันเนี่ย เราจะทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆ อย่างงานประจำของพี่ต้นไม้ใช่ไหม พี่ต้นไม้ก็จะตื่นเวลาเดิมไปทำงานเหมือนเดิม เดินทางไปที่เดิม เดินกลับที่เดิม แล้วก็อย่างเงี้ย เดินหลับตายังเดินไปได้ที่ทำงานเอา เพราะว่าเราเดินทางเดียว แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราลองเปลี่ยนเส้นทางใหม่ เดินอ้อมนะคะ เดินอ้อม บางทีเราอาจจะเจออะไรดีๆก็ได้ วันนี้นะพี่ต้นไม้อยากจะมีเรื่องหนึ่งมาแบ่งปันนะคะ เรื่องของถ้าเราอยากจะนอนหลับฝันดีนะคะ อืม ถ้าเราอยากจะนอนหลับฝันดีให้เรา ก่อนนอน ก่อนนอน ก่อนนอนให้เรา เอ่อ นั่งสมาธิสักห้านาที หรือบางคนที่ชอบสวดมนต์ก็สวดมนต์ก็ได้นะคะ สวดมนต์ แต่ตัวพี่ต้นไม้เองไม่รู้ ไม่รู้เลยสวดมนต์ไม่ได้ สวดมนต์ไม่เคยสวดมนต์นะ แต่ต้นไม้ พี่ต้นไม้จะนั่งหลับตา แล้วพี่ต้นไม้ก็จะนึกถึงความสุข เออ นึกถึง นึกถึงอะไรก็ได้ นึกถึงคุณแม่ นึกถึงคุณพ่อ นึกถึงตอนที่เราเป็นเด็ก แล้วก็นึกถึงตอนที่เรามีความสุข ตอนที่ ตอนพี่ต้นไม้เป็นเด็กอะ พี่ต้นไม้ตื่นมานะ พี่ต้นไม้ก็ไป ไปเก็บไข่เป็ด อืม ดูแต่ก่อนเนี่ยมันดูชีวิตมันมีความสุขเนาะ อยากจะกลับไปเหมือนวันนั้นจัง อืม ก็นึกถึงตอนที่เรามีความสุขก่อนเราเข้านอนนะ เราก็จะฝันดี เราก็จะไม่ฝันร้ายนะคะ พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ